วันเฉลิมพาเลาะเลาะทุกที่ที่อยากไป อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับวันเฉลิมพาเลาะ
หม้อแกงครับห้าชิ้นหนึ่งร้อย
พาท่านผู้ชมมาที่
รวมได้นะครับทำที่วัดมีสองอย่าง
วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
มีหม้อแกงกับเค้กหมอนทอง นี่นึ่งที่วัดนะครับ
วันเฉลิม พาเลาะจะพาท่านผู้ชมมาทำบุญด้วยกันนะครับซึ่งมีองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับที่สุดในโลก
ข้าวไก่ ยี่สิบบาทราคาเดียว แต่แต่ถ้า
ที่สุดนะครับของวัดนี้แล้วก็ทุกคนนะครับมาไหว้พระทำบุญเยอะมากนะครับ
แต่ถ้าข้าวเหนียวนะครับ ถ้า
วันนี้เอาเป็นว่าตามวันเฉลิมพาเลาะมาเลยครับ
กะเพราไข่ดาวชั้นสามกล่องร้อยชั้นสองชั้นสามสิบห้าหนึ่งร้อยนะ สิบบาทเนี่ยครับนะครับทำที่วัด
วัดห้วยมงคลเป็นวัดที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับท่านผู้ชม แต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคดตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคดตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามใหม่ให้ว่าจากห้วยคดเป็นห้วยมงคลและยังดำริให้สร้างถนนจากถนนดินมาเป็นถนนลาดยางโดยพระราชทานนามให้ชื่อเดียวกันกับวัดห้วยมงคลนั่นเองครับท่านผู้ชม และบริเวณภายในวัดครับท่านผู้ชมยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านได้กราบไหว้สักการะบูชาอีกมากมาย และที่จุดเด่นจุดสำคัญของวัดนี้ก็คือหลวงปู่ทวดครับท่านผู้ชมหลวงปู่ทวดเป็นพระเกจิอาจารย์ดังทางภาคใต้ซึ่งใครๆก็คงรู้ดีว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับหลวงปู่ทวดเกิดเมื่อวันที่สี่พศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและท่านได้มรณภาพในวันที่หกมีนาคมพศสองพันสองร้อยยี่สิบห้าท่านอุปสมบทเมื่อปีพศ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารวมพรรษาได้แปดสิบพรรษารวมอายุได้หนึ่งร้อยปีและท่านยังเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดช้างไห้นั่นเองครับ ท่านไหนที่มาไหว้สักการะบูชาขอพรหลวงปู่ทวดแล้วมักจะประสบผลความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินและด้านความรัก และทุกๆอย่างนะครับผม หลวงปู่ทวดก็จะให้ท่านได้ร่มเย็นสุขสบายจิตสบายใจนะครับหากท่านไหนที่มากราบไหว้หลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลแล้วนะครับ การเดินทางมาวัดห้วยมงคลครับท่านผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดครับ จากหัวหินใช้เส้นทางหมายเลขสามสองหนึ่งแปดหนองพลับป่าละอูระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรครับ ถึงตำบลทับใต้เลี้ยวที่สี่แยกหนองตะเภาแล้วท่านผู้ชมก็จะถึงวัดห้วยมงคลหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ วัดห้วยมงคลเปิดตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเปิดทุกวันครับ สำหรับวันเฉลิมพาเลาะวัดห้วยมงคลไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้หากท่านไหนที่ได้ชมคลิปนี้แล้วผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญความร่ำรวยมีหน้าที่การงานที่ดีตลอดไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ